พั้นช์ วรกาญจน์นักร้องสาวดวงเฮงเสี่ยงเซียมซีที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ขอพรซื้อหวยชุดใหญ่ เฮงถูกหวยบ่อยนะครับนักร้องสาวตาด๊ำๆพั้นช์ วรกาญจน์ครับล่าสุดครับได้เผยคลิปขณะสาวพั้นช์พาแฟนๆไปขอพรไอ้ไข่วัดเจดีย์โดยได้โพสต์ภาพกับคุณแม่พร้อมทั้งบอกอีกว่าได้มาแล้วจ้าแฮชแท็กวัดเจดีย์แฮชแท็กนครศรีธรรมราชก่อนที่จะทำตามคำเรียกร้องครับเพราะสาวพั้นช์ดวงเฮงมากครับถูกหวยอยู่บ่อยจนคนมาขอเลขครั้งนี้ก็เช่นกันครับหลังเสี่ยงเซียมซีขอพรไอ้ไข่เจ้าตัวได้เผยเลขเซียมซีโดยที่สาวพั้นช์เสี่ยงได้เลข 22 แม่ของนักร้องสาวก็เสี่ยงเซียมซีด้วยแม่ได้อีกเลขหนึ่งก่อนพุ่งตรงไปที่แผงลอตเตอรี่ครับถามหา 18 ไม่มีเลยซื้อหวยชุดใหญ่ทั้ง2ใบ 12 ล้านและ4ใบ 24 ล้านโดยที่สาวพั้นช์ครับได้ซื้อมาหลายใบครับมีเลขที่ลงท้าย 544 959 622 เป็นต้นครับ